เปิดประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้ที่ไม่ใช่แค่การจดและจำกับพวกเราโรงเรียนบ้านกุดแกศรีสงคราม โรงเรียนบ้านกุดแกศรีสงคราม ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 2 บริหารงานโดย นายณัฐดนัยเหลาสนิท ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดแกศรีสงคราม พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด 19 คน เรามีการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ในทุกช่วงชั้น โดยสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นพิเศษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 2 ครบทั้ง 9 จุดเน้นค่ะ ขออนุญาตนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนบ้านกุดแกศรีสงคราม เริ่มจากชั้นประถมวัยค่ะ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมวัย โดยรูปแบบบูรณาการ 6 กิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหว และจังหวะกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ซึ่งส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยทั้ง 4 ด้าน ตามจุดเน้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 1 เราได้จัดการเรียนรู้ โดยเน้นการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และทักษะพื้นฐานในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งเราได้มีการจัดกิจกรรม อ่านก่อนกลับ เป็นการส่งเสริมการอ่านหลังเลิกเรียน ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในทุกวัน อีกทั้งยังมีห้องสมุดไว้บริการนักเรียน เพื่อค้นหาความรู้เพิ่มเติม และส่งเสริมการอ่านอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ในระดับดีขึ้นไป 97% และเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความฉลาดรู้ ตามแนวพิซซ่าครบ 100% ตามจุดเน้นที่ 2 ช่วงชั้นที่ 2 เราได้มีการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการพัฒนาความรู้ และทักษะที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ พร้อมกับนำเทคโนโลยีทักษะดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ภาษาต่างประเทศตามจุดเน้นที่ 8 อีกด้วย ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยี และสามารถใช้งาน AI ในการเสริมทักษะการเรียนรู้ ต่อยอดพัฒนาความสามารถของตนเองได้ ช่วงชั้นที่ 3 เราได้มีการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาค่ะ เรามีห้องปฏิบัติการที่พร้อมให้ความรู้แก่นักเรียน ไม่ว่าจะเป็น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่สอนให้นักเรียนใช้โปรแกรมพื้นฐาน การตัดต่อ และทักษะการใช้ AI เช่น Canva ChatGPT เป็นต้น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้และทดลอง เพื่อเปิดประสบการณ์จากการเรียนรู้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อีกทั้งได้รับรางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 ห้องดนตรีมีวงเมโลเดียนและดนตรีพื้นบ้าน ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะจากการปฏิบัติจริง อีกทั้งยังมีห้องนาฏศิลป์ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟ้อนรำและการแสดงต่างๆ ได้ฝึกทักษะการแต่งหน้าทำผม สามารถต่อยอดอาชีพได้ในอนาคต โรงเรียนของเราได้ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียน แสดงความสามารถในการแข่งขันในเวทีต่างๆ เช่น วันภาษาไทยแห่งชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และกีฬา ตามจุดเน้นที่ 3โรงเรียนของเราส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ เช่น การแปรรูปอาหาร กล้วยป๊อป หมูกระจก และข้าวเกรียบมันสามสหายค่ะ เราได้ส่งเสริมกิจกรรมการเล่นกีฬา เพื่อป้องกันให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้าและอบายมุข ซึ่งส่งผลให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีทักษะด้านกีฬา และเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ทั้งในระดับกลุ่มคุณภาพ และกีฬาที่จัดแข่งขันเวทีต่างๆ รวมถึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข อีกทั้งโรงเรียนของเรายังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในทุกรูปแบบ สิ่งไหนไม่ปลอดภัยเราเปลี่ยนตามจุดเน้นที่ 4 ค่ะ ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ มีหน่วยงานที่ช่วยดูแลความปลอดภัย และโรงเรียนได้รับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดอบายมุขระดับเงิน ปีการศึกษา 2567 และมีคู่มือรองรับเหตุฉุกเฉินของสถานศึกษา โรงเรียนของเรามีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ มีความพร้อมสำหรับการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมตามจุดเน้นที่ 7 ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการเหมาะสมตามความสามารถของผู้เรียน โดยมีแผน IEP และ IIP รองรับ รวมทั้งได้รับการสนับสนุน และไว้วางใจจากผู้ปกครอง ไม่ใช่แค่ในสถานศึกษา โรงเรียนของเรายังมีการช่วยเหลือในการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาอีกด้วย โดยเราจะทำงานร่วมกับชุมชน ในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ตามจุดเน้นที่ 9 โดยโรงเรียนของเราปัจจุบันไม่มีนักเรียนที่ออกนอกระบบการศึกษา ทุกคนคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกัน เรียนดี มีความสุขกับพวกเราโรงเรียนบ้านกุดแกศรีสงคราม